เอ่อ คลิปที่ผมอัดมาให้ดูนะครับ เป็นกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์หรือว่าประเทศที่ผมเล่นนะครับ อ่า ไปดูกัน
มีใครต่อยเหรอ
มีหมอทำไม
เฮ้ย เฮลมี
โอ้กลัวหมอขนาดนั้น
หมอเยอะจังอะ หมอโคตรเยอะเลยนัดกันมาปะเนี่ย
ไม่ได้
วันนี้ไม่ได้นัดค่ะวันนี้หมอแค่
ไม่ได้ มาพอดีครับ
ว่างๆค่ะ
มีคนหนึ่งนี่ฮะควินนี่ปะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ปั่นให้
มีคนถามหาผอค่ะผอสนใจมาไหมคะ
เดี๋ยวผมโทรเอาก็ได้
พี่อัปเดตกฎ ใน ดี ซี หน่อย
ผอฟินนี่เขาไม่ว่างค่ะวันนี้เขาไม่ว่างในกิจกรรม
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับคุณควินนี่ครับคุณคุณควินนี่ไม่มาปล่อยกล่องกับหมอกันเหรอครับคุณควินนี่ครับ
หมอโมโม่ยังไม่มีชุดใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อโอเคครับคุณควินนี่ครับ
เมื่อกี้ก็หาคุณโมโม่ตอนนี้ก็หาคุณควินนี่อีกโอ้โห
เอาให้หมอกันได้เยอะๆไงจะได้เยอะๆไม่ครับไม่ครับ
อย่า
ให้พวกผมได้ให้พวกผมเลย
หมอหมอไม่เคยเล่นกิจกรรมไม่ได้ของเลย
ใช่ครับ
ให้ให้ผมพูดง่ายๆนะ
หมอหน่อย
ดูดูด้วยว่ากี่คนแล้วดูดูผมชุดคนเดียวเลย
โอ้โหคนเดียวเขาก็ชนะนะเห็นใจหมอ
เออคุณอาจจะโหดมากนะครับ
กิจกรรมชนะเลย เห็นใจหมอหน่อยนะคะ
ต่อให้ผมไปผมใช้คันนั้นอะ
โอ้โหผมผมวิ่งก่อนนะให้คุณขึ้นแหละ
ไม่ได้ครับคันนั้นไม่ได้
ตู้มเดียวตายห่าหมดนี่เลย
ใช่ครับ
ไม่ดีนะคะ เห็นใจหมอแล้วนะคะหมอไม่เคยเล่น
อะไร
ใช่ครับใช่ครับ
หมอแพ้ต้องใช้มันยาหญิงรอแล้วครับ
โอ้โห
หมอโมจัดการ
ไหนไหนหมอโมโม่ลองใช้ skill หน่อยสิ
ใช่ครับ
ที่แบบพยายามสุดชีวิตแล้วเขาไม่ยอมฟัง
ใช่ครับ
โมโมอ้อนคนไม่เป็นหรอคะ
เอ้ย
คิว
แพตตี้ไม่อ้อนค่ะแพตตี้อุ้มเลยไม่ใช่
อุ้ย
เฮ้ย บ้ากันนะ
อุ้ย
บ้ากันนะ โอ้ดูหมอยืนกี่คนเท่
พร้อมใส่ได้ทุกเมื่อครับ
หมอทีม ไม่มีอะไรหรอก
ใส่ชุดครับ
หมอแต่ละคนนี่คือหย่งกันไม่เป็นใช่ไหม
ต่อยยังไงยังไม่รู้เลยนะ
แซมแซม
ว่าว่า
เมื่อไหร่กำลังเสริมจะมาวะ
ไม่รู้มันตายห่าแล้วมั้งเนี่ยเอาแล้วมั้ง เห็นควินนี่บอกไปรับอะไรเคสอยู่อ่ะไอ้คงเป็นเพื่อนผมไหมล่ะ
บอกหมอควินนี่อย่าเพิ่งชุบ
ใช่ครับ
หมอขนาดนี้กำลังเติม
หมอคะเหลือหกสิบวิแล้วต่อเลยนะคะ
จะไปครับ หัวข่าวนี้เขาได้เข้าร่วมกิจกรรมไหมครับ
เข้าค่ะ
ร้อยร้อย
อืม
อัตราการจ้างของหมอศูนย์ค่ะ
ถ้าดูในตอนนี้นี่ก็แทบจะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่เหรอ
คุณมีอะไรมาแก้หรอ
แล้วแก๊งไอ้แก๊งเสื้อขาวสี่สี่ห้าคนผมวิ่งคนเดียวต่อยป๊อกเรียบร้อยได้เลย
คนไหน
จริงเหรอเจอร้านเหรอโอ้โหคุณนี่ไม่ธรรมดา
เราไปถามพวกแก๊งเสื้อขาวดิบอกมันด่าพวกเดียวกันเอง
นี่เลยอ่ะ
จริงๆเลย
โอ้
ขับเลย
คุณจะไปเป็นตัวแปรสำคัญในสมการนี้อุ้ย
ขอโทษขอโทษ
อุ้ย
อุ้ย
ใจเย็นครับทุกคน
จับได้ปะจับได้ปะ
เนี่ยเสื้อขาวเนี่ย
จับได้ปะจับได้ปะที่พวกคุณ
มาดิ มาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนใจเย็นครับทุกคน เออ
พอค่ะไม่ต้องต่อยแล้วค่ะไปไปต่อยเขาค่ะไปต่อยเขาค่ะไม่ต้องต่อยแล้วค่ะไม่ต้องต่อยกองแล้วค่ะ
จัดดีจัดดีจัดดี
สวย
อุ้ยตีกล่องค่ะตีกล่องไปตีกล่องค่ะไปตีกล่องไปตีกล่องค่ะตีกล่องตีกล่องตีกล่อง
สู้ๆนะทุกคน
สวยค่ะสวยสวยทุกคนอยู่ตีกล่องค่ะทุกคนอยู่ตีกล่องตีกล่องค่ะทุกคนตีกล่อง
คุณหมอผักอยู่ด้าน
เฮ้ยทำไมมันดึงดูดดูดวะ
โอ้
เย่
เสร็จหมอเสร็จหมอเสร็จหมอครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
มันก็เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
เออมันไม่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็แปลกแล้ว
เสร็จหมอครับเสร็จหมอครับ
รัวๆเลย แล้วไม่ผักแล้วก็ติดกล่องผักก็ติดกล่องผักก็ติดกล่องทำอะไรไม่ได้เลย
เก่งสุดเก่ง
ทุกคนเราโรงพยาบาล
หมอมันเยอะครับหมอเยอะ
เก่ง
ผักกันอย่างเดียวเลย
เยอะผักโดนชนกล่องผักชนกล่องไม่ทำ
คนเล่นกิจกรรม
ให้เขารู้ว่าอย่าเล่นกับหมอ
เออ
แกหมอก็ใหญ่ครับอย่าอย่าห้าวกับหมอนะครับ
หมอลุมอะค่ะ
หมอใส่ลุมครับหมอเยอะครับรอบนี้
อย่าลืมกินข้าวกินน้ำกันด้วยนะคะทุกคน